สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือเก้ากับสอง ห้ากับแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด สองศูนย์ สองสอง สองสาม สองห้า สองหก สองแปด สองเก้า จับคู่ก็เก้าสอง สองเก้า ห้าแปด แปดห้า แปดสอง สองแปด เก้าห้า ห้าเก้า เนาะ ห้าแปดสอง เก้าห้าแปด เก้าสองหก เก้าแปดสาม จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ต่อไปพิเศษ สองกับห้า หกกับเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกเก้า ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า สองห้าหนึ่ง หกเก้าสาม หกสองห้า ห้าสองแปด จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า หกเก้าเก้าหก ห้าเก้าเก้าห้า สองหกหกสอง เนาะ เฉพาะกิจกับพิเศษนี่ เก้าสองห้า มาเหมือนกันเนื้อต่างกันหกกับแปด ก็สองหกแปดเนาะ ต่อไปปกติ ห้ากับแปด หกกับเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด ห้าเก้าหก หกแปดสี่ สองแปดหก หนึ่งห้าเก้า จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า หกเก้าเก้าหก แปดเก้าเก้าแปด เนาะ ก็ขอทุกคนโชคดีนะ ต่อไป วี ไอ พี เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เจ็ดเก้าสอง ศูนย์สองหก สี่ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสอง จับคู่ลุ้นก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เนาะ เฉพาะกิจพิเศษปกติมาแนวทางเดียวกันเด้อวันนี้เราเน้นให้เก้ากับสอง ห้ากับหกนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ